ก็สวัสดีครับวันนี้นะฮะพบกับพวกกีทาชีแล้วนะครับวันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวที่วัดกันนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูพระกันนะ เดินไปไหว้พระกัน ตามมาเลยครับตามมาเลยตามมาเลย
โอ้เจ็บอะ สาม
ทำอะไร เรากำลังจะไหว้พระกันนะครับ
โอ้หนูลง ผมมีเที่ยง
แล้วบอก ขณะนี้เรากำลังรอ ไฟแช็กกันนะไฟแช็กยังไม่มาตอนนี้อยู่ที่คุณโก้ อากาศเย็นมากครับตอนนี้ ลมพัดผ่านดีเหลือเกิน จะจุดแล้วนะครับ
เสร็จแล้ว
นี่
ไปเที่ยวคลองถมเกษมวันอาทิตย์นี่
พอดีเดี๋ยววันอาทิตย์เว้ย
เออไปคลองถมก่อนว่าจะกลับ ไปคลองถมก่อนว่าจะกลับ คือได้หละแท็กซี่อะ
ว้าย
ไปคลองถมก่อนว่าจะกลับห้อง
มันกูแล้ว
ซ้อมมาเที่ยวหรอไป
บ้านผมบ้านผม
ครับบ้านผม วัดนี่ยังก่อน
ลำปางที่มาสวนบ้าน
อำเภอเกษตรวิสัย
เอายังถ่าย
ตำบลน้ำอ้อม
เสร็จแล้วครับเราจะเดินไปไหนต่อครับคุณโก้ คุณโก้บอกว่า
ไปบ้านกูเลย
จะพาเราไปถ่ายรูปนะ ผมว่าเดี๋ยว ให้ผมอยากถ่ายรูปคู่กับ นี่เลย
ถ่ายไหมล่ะ
ที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็เป็นหมู่บ้านพลตุมนะครับ อำเภอเสวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นหมู่บ้าน ผมเองโกโก้ครับ ต่อไปเราก็จะไปสวนมะม่วงกันนะครับ เพื่อจะไปเก็บมะม่วง
คุณ
เฮ้ยบอกอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าบอกก่อนไว้หมองไหน
ตรงมาเลย
คุณปูครับ คือผมรู้สึกว่าบ้านเนี้ย จะเป็นบ้านที่ค่อนข้าง
บ้านกันดานค่ะบ้านกันดาน
บ้านสงบ
ไม่ผมมัน
กันดานค่ะ
เหมือนประมาณว่าเขายังอนุรักษ์ไอความดั้งเดิมอยู่นะครับสังเกตจากถนนได้ โอ้นี่แบบ สุดยอดนะครับถ้าคือต้องการที่จะแบบสัมผัสธรรมชาติจริงๆแนะนำเลยครับตรงนี้แบบ ได้บรรยากาศจริงๆฮะ
ซื้อมาห้างครับ
สำหรับคนที่เบื่อในเมือง
ครับครับ
คือถ้าคุณมาตรงนี้รับรองว่าได้ดื่มด่ำแบบ 100% แน่นอนครับไม่
กูก็เห็นบางครับ
คุ้มค่ากับตังค์ที่ท่านเสียมาจริงๆสุดยอด นี่ฮะ
แล้วผู้โดนหนอ
เต็มข้างทางนะฮะขนาบไปด้วยป่ายูคานะครับผม
จากไปบ้านงานเดี๋ยว
แถวนี้นะ แถวนี้มันเป็นโซนทุ่งกุลาครับผม <laughs> ตอนนี้คนขับรถเราเริ่มขับรถผิด หงุดหงิดกับหนทางก็เลย
ไปว่ามีจะช่วยเดี๋ยวมันจะ
ไม่ครับหนทางอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหนทางพิสูจน์รักแท้ครับ
เดี๋ยวจะถอยไปยังไง
พิสูจน์รักแท้
เนี่ยครับ
พิสูจน์รักแท้อะไรเบามากับโก้มาลง ทำให้รถฉันพัง
มาวัดความแข็งแรงของถนน
ทั้งเบาทั้งขาทั้งโก้หมดเลยอ่ะ ขาเอาไปอ่ะขาเอาไปอ่ะก็
อยากบอกให้รู้ ว่ารักเธอทั้งหัวใจ แต่ต้องเก็บไว้ นี้ตลอดมา
มองนี้มอง
สุดท้ายต้องรักเธอข้างเดียว เธอเลย ป๋าจะไปไหนก่อนเนี่ย
นี่ดิ
อ๋อนี่ครับ
เดี๋ยวกลับรถไปนะ
ต้องกลับตรงมาเลย
เดี๋ยวฟ้องอ่ะให้เขาลงก่อน
ตรงไปนิดเดียว
ตรงไปก่อนเลย
ครับ วันนี้นะฮะ ผมจะพาทุกท่านมาดูต้นมะม่วงกันครับผม นี่ฮะเรากำลังเดินมา
เด็กใส่ลังรถ
นี่ครับมะม่วงชัดๆเลยฮะ ต่อไปนะเราจะพาทุกท่านเดินไปดูงัวน้อยฮะ สัมผัสความเป็นธรรมชาติแบบเต็มๆนะ แบ รู้สึกว่างัวจะเจอกลัวผมแล้วไปหมดแล้ว นี่ครับงัวน้อย โอ้ยเจ็บ3คนกับหลายดอก อันนี้คือสาของเรานะที่ผ่านการสาปลาแล้วเรียบร้อย นี่นะฮะ เราจะรู้ได้ว่ามีการสาปลาเกิดขึ้นหรือเปล่า เราดูจากกองไฟนะที่เผาปลาเห็นชัดๆนี่ฮะมีร่องรอย นี่เรามีนักศึกษาฝึกงานมาด้วยฮะ กำลังมาเก็บมะม่วงอย่างสบายใจ แต่รู้สึกมะม่วงทำไมมันมีแต่ลูกเล็กๆ
เก็บมะม่วงไปฝากเพื่อนๆมทส
คิดว่าก่อนจะถึงเพื่อนๆคงหมดตั้งแต่กลางทาง
เอาเต็มที่
เต็มที่
โอ้มากินได้ที่หนึ่ง
เดี๋ยวไทยเอาผ้าลงคลิป
โอ้หนัก เอาไป
ผมว่าถ้าฝนตกอีกสักนิดนะจะมีไข่มดแดงนะอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ยังไม่มี
นี่มมัน
ผมว่ามันหน่วยเล็กเป็นตะขมแต่ว่าผมว่าเนี่ย ผมว่าโก้ซีวันถ้าเราลูกนั้นได้ก็จะดีนะ ไอ้นั่นน่ะไอ้พวกไอ้ลูกใหญ่ๆนะ เนี่ยนักศึกษาฝึกงานมาด้วย กางเกงเขาจะหลุดดากครับ เว้ย
ดึงลงมาปู
จะให้ฉันขึ้นเหรอ
ไม่ต้องขึ้นหรอกว่าเสียแล้ว
ไม่แต่ให้ฉันขึ้นให้ก็แป๊บเดียวเลย
อันนี้
ตากล้องโดนบังคับให้ขึ้นครับ มาในเมื่อจัดให้ขึ้นจะขึ้นให้มา ถือกล้องไว้ถ่ายด้วย
ผมจะโชว์ความเป็นบ้านนอกนะเริ่มเก็บดอกโค
มะม่วงของเรา
ไป
ลิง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 ขึ้นต้นไม้ สาวมทส บรรยากาศทุ่งนา มะม่วงมะม่วงเอามาขโมยมะม่วงเขา
มันเหี่ยวกันมันปวดนี่มันมาคือไผ
เขามาลักมะม่วงเขา <laughs> มะม่วงผู้ใดก็
เดี๋ยวห้องเลยนะ
เฮาบ่ได้ลัก
ว่าไม่รักเลย
แท็กซี่เปิดแม่
เปิดหลังนั่นนี่ มาใส่ไหมไม่สิกิน
ซีวิกกรุงเทพซีวิกกรุงเทพ
ดูครับ
ซีวิกกรุงเทพ
<laughs> ลาย เห็นลายเห็นลาย
ลายลาย
ดูสิอย่าเจ้าไหนกับไป
ถนนบ้านกันดารมากแล้วทาง
ล่างออกกันนะเดี๋ยวกี่แล้ว ใช่เดี๋ยว
หมอรัด
เอาละ
ไม่มีกุญแจเข้าบ้าน บ้านนายสรายุทธหมอรัตตำบลเกษตรวิสัย
รับผมเอง
เออตำบลน้ำอ้อมอำเภอเกษตรวิสัย แต่ไม่มีกุญแจเข้าบ้าน กำลังขณะนี้กำลังไปหากุญแจเข้าบ้านอยู่รอสักครู่
ม่วง
บอกม่วงมันได้เป็นตาแสบ บอกม่วงมัน
เขียวเวยอ่ะ
บอกม่วงมันเป็นตาแสบตลาดกับหม้ออีก เอารถคันนี้สวนกันว่าแมนเตะ วายอยู่รถคันนี้สวนกันอยู่ห้อง
ล็อกไว้สนิท
เปิดยังไงวะ
นั่งรอนั่งรอ รอกุญแจเขาเปิดบ้าน
เปิดยังวะ
ข้าวแกงไหม
เออไม่ได้เข่าเลยนี่
พี่เลยเรา ใครจะเข้าห้องน้ำบ้าง
เขา
สุดยอดหล่อมากเลย
เข้ามาครับเข้ามา ก็ต้องถอดดอก โอ้ยมีคนอยู่เหรอเนี่ย
สภาพบ้านนายสรายุทธหมอรัต
เรามาล้าทัพพีที่
วิศวกรรมเซรามิก
บ้านน้ำอ้อมครับวันนี้
ชาวเด็กเหรอ14
ช่วงนี้ก็คือช่วงล่าท้าผี เราไปดูห้องน้ำผมเห็นเงาอะไรสี
ช่วงละถ้าผี เราจะเดินไปดูห้องน้ำกัน
ส้มๆเมื่อกี้ ตามดู
ตามมาเลยครับ ตามมาเลย
เฮ็ดใหม่
เสียงอะไรครับ ได้ยินไหมได้ยินไหม ฮะ
เนี่ย
เสียงอะไรอ่ะ มาเอาละพี่ คุณเจนคุณเจนว่าไงคุณเจน
ห้องครัวห้องครัว
ไม่มีคนอยู่เลยหัวจะเห็ดแล้ว
นี่แหละห้องนี่แหละ
บ้านเพิ่งทำเสร็จใหม่ ๆ นะคะ
นี่ก็หัวจะเห็ดแล้ว
ใครอยากมาเป็นลูกสะใภ้มาดูแลบ้าน
อันตรายแล้วค่ะ ดิฉันเห็นพลังงานกำลังมุ่งหน้ามาที่คุณ
หัวจะเห็ดแล้วบางทีวีสองเครื่องนะพี่น้อง
เสียงอะไร
อารมณ์
ก็พี่ทีวี
นั่นเพื่อ
ติดจานเพื่อ เพิ่งเสียบปลั๊กนะ
แต่เขาเสียบปลั๊กก็ไม่โก
มันนี่ยาวมันนี่ยาวเลย
โก้ผีอ่ะ
ยาวยาวยาวหมดนี้